สวัสดีค่ะ วิชาการงานอาชีพนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ในสัปดาห์นี้ครูดำก็จะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะ เรื่องงานประดิษฐ์นะคะ ก่อนอื่นนักเรียนก็มาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ ตัวชี้วัดก็จะมีทั้งหมดสามตัวนะคะ ตัวที่หนึ่ง อธิบายวิธีการและประโยชน์ของการทำงาน เพื่อช่วยเหลือตนเองครอบครัวและส่วนรวมนะคะ ต่อไปข้อสองค่ะ ใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือตรงกับลักษณะงานนะคะ ต่อไปข้อสาม ข้อสุดท้ายค่ะ ทำงานอย่างเป็นขั้นตอนตามกระบวนการทำงานด้วยความสะอาด รอบคอบ และเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ต่อไปเราก็มาดูความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับงานประดิษฐ์กันนะคะ งานประดิษฐ์หมายถึงงานที่เกิดจากการใช้ความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์สร้างหรือประดิษฐ์ขึ้นตามวัตถุประสงค์ที่หลากหลายเพื่อความสวยงาม ประดับตกแต่งและเพื่อประโยชน์ใช้สอยนะคะ นี้งานประดิษฐ์เนี่ยเป็นการนำวัสดุหรือเศษวัสดุในท้องถิ่นมาทำเป็นของเล่นเป็นสิ่งของเครื่องใช้ใหม่ๆนะคะ ค่ะ ต่อไปนักเรียนก็มาดูประเภทของ อ่า ประเภทของงานประดิษฐ์กันนะคะ นักเรียนก็ทราบแล้วว่างานประดิษฐ์เนี่ยก็แบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็งานประดิษฐ์ประเภทของเล่น นักเรียนจะเห็นว่างานประดิษฐ์เนี่ยของเล่นเนี่ยก็เพื่อความเพลิดเพลิน บางชนิดก็เป็นการ พัฒนาทักษะด้านต่างๆของเด็กนะคะ บางประเภทก็เสริมเสริมสร้างความรู้นะคะ ของเล่นเมื่อ ของเล่นเนี่ยส่วนใหญ่จะมีวิธีการประดิษฐ์ที่ไม่ซับซ้อน เช่นการปั้นดินน้ำมันนะคะ อันนี้ก็เป็นของเล่นเด็กที่เด็กๆสามารถ ปั้นได้นะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าของเล่นเนี่ยประดิษฐ์ จะมี การนำวัสดุที่มาใช้เนี่ยก็มีประเภทกระดาษผ้าพลาสติกเป็นเหล็กก็มีนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของเด็กนะคะ ต่อไปประเภทที่สองงานประดิษฐ์ของใช้ สิ่งของใช้นะคะ สิ่งของที่ประดิษฐ์เนี่ย ก็เพื่อประโยชน์ใช้สอยนะคะ ในชีวิตประจำวันก็ได้แก่ประดิษฐ์เพื่อใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้แก่พวก กระชอน ตะกร้า กระเป๋าสาน อันนี้ก็ได้จากการจักสานนะคะ ประเภทที่สองก็ประดิษฐ์เพื่อใช้ในการในเทศกาลต่างๆ เช่นการนำใบตองมาทำกระทงนะคะ หรือไม่ก็ประเภทดอกไม้ เราก็มาจัดพานไหว้ครูนะคะ อันนี้ก็เป็น งานประดิษฐ์ประเภทของใช้นะคะ ต่อไปประเภทที่สาม งานประดิษฐ์ของตกแต่ง อันนี้เราก็ประดิษฐ์มาเพื่อความสวยงาม เรานำไปใช้เพื่อตกแต่งบ้านนะคะ สิ่งของหรือเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย เช่นกิ๊บติดผมนะคะ แล้วก็กรอบรูปประดับฝาผนัง เครื่องแขวน มูรี่นะคะ อันนี้ก็เป็นการประดิษฐ์เพื่อตกแต่งนะคะ ไม้แกะสลักเป็นต้นนะคะ ค่ะ ต่อไปนักเรียนก็มาดูวัสดุในท้องถิ่นนะคะ วัสดุในท้องถิ่นเนี่ยเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นที่นักเรียนอาศัยอยู่ ซึ่งอาจไม่ต้องซื้อหรือซื้อได้ในราคาถูกนะคะ เพราะว่ามีขายจำนวนมาก ตัวอย่างวัสดุในท้องถิ่นที่สามารถนำมาติดประดิษฐ์เป็นของใช้ได้นะคะ ก็มีกระถางดินเผานะคะ ก็ตกแต่งด้วยเปลือกไม้เชือกปอนะคะ หรืออาจจะมาทำเป็นบัตรอวยพรตกแต่งด้วยเมล็ดพืชก็ได้นะคะ ก็จะใช้กระดาษแข็งในการทำบัตรอวยพรนะคะ ต่อไป กะลามะพร้าวตกแต่งด้วยกระดาษสา อันนี้อาจจะเป็นทำเป็นกะลามะพร้าวขัดมัน อาจจะเป็นชามที่ใส่ข้าวก็ได้นะคะ ต่อไปไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่เนี่ยเมื่อเขาเหลาเป็นตอกแล้วก็สามารถสานเป็นกระจาดกระติบหรือตะกร้าหมวกก็ได้นะคะ อันนี้ทางพนัสนิคมจะมีเยอะมากค่ะ ต่อไปนักเรียนก็มาดูกันนะคะ วัสดุในท้องถิ่นที่เป็นส่วนต่างๆของสัตว์นะคะ อ่า อันแรกเลยก็เปลือกหอยที่ไม่มีตัวหอยแล้วนะคะ ก็มาทำเป็นม่านเปลือกหอย หรือเรียกว่ามูรี่นั่นเองนะคะ แล้วก็มาทำเป็นพวงกุญแจเปลือกหอยนะคะ แล้วก็ต่อไปก็เปลือกไข่ไก่นะคะ ก็นำทำมาเป็นกรอบรูปแล้วก็กระเป๋าจากเปลือกไข่นะคะ อันนี้จะเจอในศูนย์ศิลปาชีพนะคะ ที่เป็นกระเป๋าทำจากเปลือกไข่ไก่นะคะ ต่อไปก็เกล็ดปลาก็นำมาเป็นดอกไม้ เป็นเข็มกลัดหรืออาจจะทำเป็นช่อดอกไม้ติดในกล่องใส่ของตกแต่งก็ได้นะคะ ต่อไปก็เป็นขนนกขนไก่นะคะ ขนนกเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าเขาทำเป็นต่างหูเนาะหรือทำเป็นพัด แล้วก็ ขนไก่นี่ก็ทำเป็นไม้ปัดขนไก่นะคะ ทีนี้นักเรียนจะเห็นว่าการใช้วัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นมาประดิษฐ์ของใช้เนี่ยเป็นการใช้ทรัพยากร ธรรมชาตินะคะ อย่างคุ้มค่าแล้วก็เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เช่นเปลือกไข่เมล็ดพืช เปลือกเอ่อเปลือกกะลามะพร้าว นะคะ อันนี้ก็เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างหนึ่งนะคะ ต่อไปก็เป็นวัสดุในท้องถิ่นประเภทหินและดินนะคะ หินก็สามารถตกแต่งเป็นที่ทับ กระดาษหนังสือได้นะคะ หรือทับกระดาษก็ได้ ดินเหนียวก็สามารถทำเป็นภาชนะดินเผาได้นะคะ ต่อไปวัสดุในท้องถิ่นประเภทผ้า ผ้าทอพื้นเมืองก็สามารถนำมาเป็นกระเป๋า หรือผลิตภัณฑ์พื้นเมืองนะคะ ต่อไปก็เศษผ้าที่เหลือจากการตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ ก็ทำเป็นพรมเช็ดเท้าจากเศษผ้าได้นะคะ อันนี้ก็เป็น เศษวัสดุที่นักเรียนสามารถหาได้ตามท้องถิ่นหรือในบ้านเรานะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูเนื้อหาโดยสรุปกันนะคะ คุณครูก็สรุปได้ดังนี้นะคะ งานประดิษฐ์แบ่งตามประโยชน์ใช้สอยได้เป็นสี่ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่หนึ่ง ประเภทของเล่น เช่น รถลาก ตุ๊กตา พับกระดาษเป็นรูปสัตว์ต่างๆนะคะ ต่อไปประเภทที่สอง ของใช้หรือเครื่องใช้ เช่น หมอนอิง กระเป๋าผ้า กล่องใส่เครื่องประดับเป็นต้นนะคะ ต่อไปประเภทที่สาม ประดับตกแต่ง เช่น กรอบรูป นาฬิกา ลวดลายบนกระจก หรือโคมไฟนะคะ ต่อไปประเภทที่สี่ เป็นของขวัญ ของที่ระลึก เวลานักเรียนไปเที่ยว สถานที่สำคัญสำคัญก็จะมีของที่ระลึกนะคะ เช่น บ้านทรงไทยจำลอง ดอกไม้จากดินเผาเป็นต้นนะคะ ต่อไปเราก็มาดูขั้นตอนการประดิษฐ์งานประดิษฐ์กันนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสี่ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง การออกแบบควรดูวัสดุที่จะประดิษฐ์ว่าต้องการนำไปใช้ประโยชน์อย่างไร เช่น ใช้เป็นของใช้ ของเล่น เป็นของตกแต่งบ้าน หรือเครื่องแต่งกายนะคะ ต่อไป ขั้นตอนที่สอง เลือกวัสดุในการ ทำงาน ควรคำนึงถึงความปลอดภัย ความคุ้มค่า งบประมาณ นอกจากนั้นควรพิจารณาความเหมาะสมกับรูปแบบของที่เราออกแบบไว้นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สาม การประดิษฐ์ เริ่มจากการสร้างแบบ นักเรียนก็สร้างแบบเป็นสองมิติลงกระดาษ หรืออาจจะลงในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ เพื่อเตรียมวัสดุอุปกรณ์แล้วก็ลงมือปฏิบัติจนงานนั้นสำเร็จทดลองการใช้งานได้นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สี่ การประเมินผลเป็นขั้นตอนการตรวจสอบชิ้นงานว่ามีคุณภาพที่เราตั้งวัตถุประสงค์ไว้ไหม ถ้าไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ก็ทำการแก้ไขให้ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นการสรุปเนื้อหาค่ะ ค่ะก่อนจากกันในสัปดาห์นี้นะคะครูดำก็หวังว่าความรู้ที่ครูดำหามาให้นี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่ให้กับนักเรียนนะคะนักเรียนก็ทราบแล้วว่างานประดิษฐ์เนี่ยเราสามารถหาเศษวัสดุได้จากที่บ้านหรือว่าในท้องถิ่นเราก็ได้นะคะมาประดิษฐ์เป็นของเล่นของใช้ได้มากมายนะคะในสัปดาห์นี้ครูดำก็ จบเพียงเท่านี้เนาะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ